สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาปลูกชายชนกันนะคะ เราได้ผ่าหัวไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ นี่ได้เลิกปลูกสักที พอดีใบเขาก็ชนฝาแล้วค่ะ อยากจะโตแล้วเราก็ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ปลูกนะคะ นี่ลำต้นยาวเป็นถั่วงอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อีกสองกล่องนี้นะคะ เป็นหนุมานขัดสมาธิ กับบอนสีกวนอิมค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราก็ทำการเอาออกจากกล่องค่ะ นี่รากเดินดีเลยค่ะ ดึงง่ายนะคะ อันนี้เพราะว่าเราใช้วัสดุปลูกก็คือ ขุยมะพร้าวค่ะ ผสมทรายนิดหน่อย เวลาดึงแล้วก็ระวังนิดนึง อย่าให้รากขาดนะคะ นี่ต้นนี้สวยจังเลย สีแดงแฟลต ต้นนี้ก็ฮาร์ป แล้วก็เพลิดเพลินไปกับการปลูกนะคะ นี่ค่ะ ในวันว่างวันหยุดนะคะ แนะนำเพื่อนๆทำตามค่ะ นี่รากยาวเลย ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากใดๆนะคะ แช่น้ำปูนกินหมากอย่างเดียวอ่ะ นี่เพื่อนๆดูแต่ละต้น ขึ้นมืดเลยค่ะ นี่ลายก็สวยนะคะ นี่ โอ้โห นี่ถ้าเป็นหนึ่งปีที่แล้วเนาะ เราก็คงแปลงเป็นเงินได้เยอะเลยอะ แต่ตอนนี้กระแสเขาตกลงมาเยอะแล้วค่ะ เหลือต้นละไม่เท่าไหร่แล้ว ทุกคนสามารถซื้อจับต้องได้หมด เราก็จะปลูกประดับสวนนะคะ อาจจะมีแบ่งขายบ้างถ้าโตแล้ว และนี่ก็คือส่วนที่เหลือค่ะ เป็นชิ้นที่กำลังงอกนะคะ แล้วก็จะปิดฝาให้เขาโตก่อนแล้วค่อยมาเอาออกปลูกอีกทีหนึ่ง นี่เราก็มารวมแบบนี้เพื่อเตรียมที่จะปลูก โอ้โห สวยจังเลย อ้าว เราก็เตรียมดินนะคะ เป็นดินใบก้ามปูค่ะ นี่ซื้อมาแบบนี้เลย ปกติจะใช้ดินก้ามปูล้วนแต่พอดีหมดค่ะ ก็เลยเอาดินถุงมา ปลูกในกระถางสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ดินเจาะรูตรงกลางค่ะ นี่ เจาะรูแบบนี้นะคะ เราใช้นิ้วเจาะเลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราปลูกหลายต้น หลังจากนั้นเราก็เอาต้นอ่อนเบบีเนี่ย วางไว้ในหลุมเลยค่ะ นี่เอาแต่ละต้นวางเลย แบบนี้จะไวนะคะ ทำเป็นสเต็ปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดทรงทีหลังนะคะ วางวางลงไปก่อน หลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบหลุมนะคะ เอาดินมาเติมได้เลยค่ะ เติมเติมลงไปค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่สวยเลยต้นนี้ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เรากลบหมดทุกหลุมแล้วค่ะ ต้นไหนที่เอ็นเองก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะปรับตัวเข้ากับแสงแดดเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งตัวตรงขึ้นมาเองนะคะ ปล่อยเอ็นไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยนำไปรดน้ำนะคะ นี่ อันนี้เราก็ปลูกรวมเลยค่ะ กระถางใหญ่ก็ปลูกทีเดียวเลย นี่ ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะเริ่มสวยค่ะ นี่เราก็มาฝากกับกระถางมังกรไว้นะคะ นี่สวยเลยค่ะ เราก็ได้ทำการรดน้ำไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย